รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
TV Guide
วัดเป็นผู้แวววายจะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
พวกเธอเหล่านี้ได้เปลี่ยนจากสูตรผงมาเป็นสูตรน้ำ
บอกหน่อยสิครับว่าอะไรที่ทำให้คุณเลิกใช้สูตรผง
เลิกใช้แบบผงแล้วค่ะ เพราะ Breeze Excel สูตรน้ำขจัดคราบได้ดีกว่าผง
สงสัยต้องลองครับ Breeze Excel สูตรน้ำ
แล้วคุณจะไม่น้อยหน้าใคร
ที่หลายคนชมว่าสีผมสวย ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเสียขนาดนี้
Dove Intense Repair มี Fiber Active ช่วยลดผมเสียถึง 75%ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Dove Intense Repair
ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
สนับสนุนโดยวันอะตอม 2000 Your Health We Care BioFresh ชีวภัณฑ์ล้างผักและเนื้อสัตว์จากธรรมชาติ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆกับบรรยากาศชิลๆสบายๆรับหน้าร้อนแบบนี้นะครับ กลับมาพบกับบอลและรายการ TV Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆ อะไรที่เด็ดๆ สถานที่โดนๆ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ และตอนนี้นะครับผมกำลังเพลิดเพลินอยู่ในอาณาจักรของไร่องุ่นซิลเวอร์เลคใกล้ๆพัทยานี่เองแหละครับ แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายมากเลยครับที่ผมเนี่ยมาคนเดียวในบรรยากาศที่โรแมนติกขนาดนี้ครับ ไม่เป็นไรฮะ คนเดียวก็เที่ยวได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเก็บภาพบรรยากาศที่ชิลๆแบบนี้ ไปให้น้องมิราได้อิจฉาเล่นดีกว่า ไปชมกันเลยครับ ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชิลๆไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยาที่นี่นะครับเป็นไร่องุ่นเพียงแห่งเดียวในภาคตะวันออกที่มีพื้นที่กว่า 1,200 ไร่ มีทั้งพื้นที่ปลูกองุ่นทานสดๆ และองุ่นสำหรับทำไวน์ที่กว้างใหญ่อลังการมากๆเลยล่ะครับ อีกทั้งยังมีสวนดอกไม้และมุมสวยๆ ให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวมาถ่ายรูปได้ไม่มีเบื่อเลยล่ะครับ ชิลมากๆเลยล่ะครับ นอกจากว่าเราจะเพลิดเพลินในการชมไร่องุ่นแล้วนะครับ ที่นี่เขาก็ยังมีอาหารอร่อยๆ อย่างเช่นนี่ครับพิซซ่าเลยน่าทานมากๆ แล้วก็บรรยากาศชิลมากๆเลยครับ เอาเป็นว่าตามบอลไปชิมพิซซ่ากันเลยดีกว่าครับไป ที่นี่ยังมีห้องอาหาร Silver Lake Wine and Grill ด้วยนะครับ ด้วยรูปลักษณ์แสนคลาสสิกสไตล์อิตาลี กับบรรยากาศสุดโรแมนติก ที่รายล้อมไปด้วยทัศนียภาพของไร่องุ่น ซึ่งเพื่อนๆไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ พิซซ่าเตาถ่านของที่นี่เป็นพิซซ่าที่ทำกันสดๆ ใช้อบในเตาเผา ซึ่งเป็นกรรมวิธีการอบพิซซ่าแบบเดียวกับต้นฉบับในประเทศอิตาลีกันเลยทีเดียวครับทำให้พิซซ่าของที่นี่มีกลิ่นหอมกรุ่น และมีรสชาติอร่อยมากๆเลยล่ะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ น่ากินมากๆครับ อยากจะลองชิมดูตรงนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพลขออนุญาตชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับ มิล่าอย่าอิจฉานะ เริ่มที่นี่เลยฮะ
ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
ค้นหากลิ่นหอมที่ไม่เคยมีมาก่อน ครั้งแรกที่ขาวโอโม่ผสานกลิ่นหอมจากลิลลี่และออคิดในโอโม่ plus Refresh ใหม่ ขาวเจิดจ้าหอมเกินคาดโอโม่ plus Refresh ใหม่ ข่าวด่วนสไลด์นี่แหละผู้ชนะตัวจริง
ซันไลต์เลมอนเทอร์โบแค่ขวดเดียว ด้วยส่วนผสมน้ำมะนาวเข้มข้น ขจัดคราบมันได้มากกว่า 16,000 ใบ คุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ
สไลด์ล้างได้มากกว่า 16,000 ใบ
ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อม
สนับสนุนโดยวันอะตอม 2000 Your Health We Care BioFresh ชีวภัณฑ์ล้างผักและเนื้อสัตว์จากธรรมชาติ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้เห็นบรรยากาศในวันนี้นะครับ จะต้องอยากมาไร่องุ่นแห่งนี้เหมือนผมอย่างแน่นอน และอย่าลืมกลับมาพบกับรายการ TV Guide รายการเด็ด ๆ โดน ๆ ของคนอินเทรนด์ทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา 5:50 ทางททบ 5 แห่งนี้ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน